ในหมู่บ้านป่ายางของเรามาจาก 5-6 ตระกูลในหมู่บ้านเด็กโนเตกโกออกมาเป็นชาวบ้านก็700กว่าคนณปัจจุบันนี้
เด็กๆที่เนี่ยมันเป็นลูกหลาน เป็นลูกหลานจริงๆมันไม่ได้เหมือนกับนักเรียนกับครูเลย ผมว่าผมถ้าเกษียณไปเนี่ย มันเหมือนกับว่า ครอบครัวมันแตกอะ
ถ้าว่าชีวิตที่เนี่ย การทำมาหากินมันไม่เหมือนแบบอยู่ข้างนอก ไม่มีเงินเดือน ไม่มีรายได้แบบอะไรเสริมแค่มีอาชีพอย่างเดียวก็ อยู่เท่านี้แหละปกติแล้วที่ผ่านมาเราก็อยู่อย่างนี้กันมาตลอดการช่วยเหลือการให้เนี่ยเขาดีใจ ให้ปลาไปสักครึ่งโลให้กุ้งไปกี่ตัวนี่ได้ยิ้มกันทุกวัน <laughs> อยู่ได้กันทุกวันเพราะเราอยู่พึ่งพากันแบบนี้แหละ พึ่งพาอาศัยกัน คนอิสลามของเราลูกจะต้องให้บังคับไปเรียนเรื่องศาสนาเรื่องอะไรนี้มันละเอียดอย่างเช่นถ้าหากไม่ไปเรียนหนังสือจะทำอะไรก็ไม่ได้ทำงานต่อไปก็ทำยากทางด้านศาสนาก็ต้องให้ควบคู่กันไปด้วย วันหนึ่งวันใดที่เราไม่รอดเราแย่ลูกจะช่วยเราถ้าว่าลูกได้เรียนรู้จักหรือทำอะไรเป็นเนี่ยต่อไปพ่อแม่ก็จะไม่ลำบาก
จากการที่ผมอยู่มาหลายปีนะครับประมาณ30ถึง32 33ปีครับสอนตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ ลูกก็ได้รับการศึกษาจากผมและลูกของเขาอีกตอนนี้ก็เริ่มมาเข้าอนุบาลหรือป.1 ผมก็เหมือนกับว่า เด็กๆที่เนี่ยมันเป็นลูกหลาน เป็นลูกหลานจริงๆมันไม่ได้เหมือนกับนักเรียนกับครูเลยนะครับการหยอกล้อพูดคุยต่างๆเด็กก็หยอกล้อกลับมาผมก็พูดคุยมันให้ความอบอุ่น ปีหน้าก็ตุลาหน้าผมก็ เกษียณไปอยู่บ้านแล้วการออกจากที่นี่ไปผมว่าผมต้องวังเวง วังเวงแน่นอน เหมือนกับว่า มันโดนครอบครัวทิ้งอะครับไปอยู่คนเดียว นะครับก็รู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้นี่ผมก็อยากจะมีกิจกรรมมากลับมามีส่วนร่วมกับนักเรียนที่นี่ไม่ว่าด้าน การทำมาหากินด้านเกษตรด้านกีฬาอะไรผมพอช่วยได้ก็อยากจะกลับมาอยากจะมาอยู่กับเขาอยากจะมาอยู่กับรุ่นเล็กๆต่อไปอยากให้เห็นเขาเจริญเติบโต ตามความหวังที่เราอยากจะได้ครับ
ที่นี่นะครับส่วนมากก็นับถือศาสนาอิสลามนะครับเบื้องต้น และที่เราปลูกฝังให้เด็กเรียนในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ก็จะทำให้เด็กมีจริยธรรมมากขึ้นนะครับพ่อแม่เนี่ยที่เขาส่งมาเนี่ยเพื่อที่จะให้เป้าหมายให้เด็กได้รู้เกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้าการฝึกฝนในเรื่องของการทำละหมาดบ้างนะครับการทำกฎเกณฑ์ตามศาสนาอิสลามบ้างคือเด็กๆเราปลูกฝังให้เขาปฏิบัติก่อนนะครับต่อไปเนี่ยเมื่อเขาได้ประสบกับสิ่งที่เราเคยพูดไปเขาจะปฏิบัติสิ่งเหล่านี้อย่างถูกต้อง นี่ก็เป็นบทเบื้องต้นที่จะสอนให้พวกเขาเนี่ยได้รู้จักเกี่ยวกับบทบัญญัติของอิสลามไม่ว่าจะเป็นการด้านจริยธรรมนะครับแล้วก็เรื่องของความเชื่อด้วย
การละหมาดนี้หมายถึงการระลึกถึงพระเจ้านะครับ อีกจุดหนึ่งเนี่ย การระลึกถึงพระเจ้าเพราะฉะนั้นคนที่มาละหมาดนี่ ทำให้จิตใจนั้น มีความสงบ ดังที่พระเจ้าได้บอกว่า ท่านทั้งหลายจงระลึกถึงข้า แล้ว ทำให้เจ้าเนี่ยจะได้มีความสงบ ที่มัสยิดนี้ที่มีการสอนการเรียนเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมเนี่ย ไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลังผู้คนหรือว่า จะเป็นคนเยอะๆก็แล้วแต่นะครับคือเราจะปลูกฝังเรื่องคุณธรรมให้ทุกคนได้รับรู้ ในทัศนะของอิสลามเกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรมนี้ เราจะทำจะอะไรก็แล้วแต่ คืออยู่ในสายพระเนตรหรือสายตาของพระองค์ตลอดเวลาอิสลามสอนว่าอันตะบุดัลลอฮะกะอันนะกะตะรอฮู ฟะอิลลัมตะกุนตะรอฮูฟะอินนะฮูยะอิรอกา เมื่อท่านใดทำการภักดีต่อพระเจ้านั้น เพราะฉะนั้นให้เหมือนกับว่าเจ้านั้นได้ เห็นพระเจ้า
ชุมชนบ้านป่ายางของเราก็มี ทั้งหมู่บ้านก็มีอิสลามประมาณสัก 98% นะครับที่เหลืออีกสัก 2% ก็เป็นไทยพุทธเป็นการ อยู่ร่วมกันอย่างสันติครับ มีการช่วยเหลือกันในทุกเรื่องราวครับไม่ว่าจะเป็นของไทยพุทธหรือว่าไทยอิสลามครับ ก็มีการช่วยเหลือกันอย่างดีครับ
สำหรับผมจากการที่ได้รับเลือกจากพี่น้องได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องชาวบ้านป่ายางก็ตอนนี้ก็ทำมาเป็นเวลา1 ปีกว่าแล้วก็อย่างน้อยๆเราก็ได้ไปศึกษาเล่าเรียนจากข้างนอกมากลับมาในหมู่บ้านเราก็ได้พัฒนาหมู่บ้านได้สอนเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมได้บอกพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องการงานอาชีพเราก็คิดว่าเราก็ได้ใช้การที่เราได้ร่ำเรียนมาอย่างเต็มที่ทำให้ดีที่สุดเผื่อว่าต่อไปข้างหน้าเราไม่ได้อยู่ลูกหลานของเราก็ได้อยู่กันอย่างมีความสุขครับ